ใช่ลูก นี่ ไปไปทำงานต่อ ฟินเวอร์ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ เฮ้ยมา <laughs> พักพักเหนื่อย พักเหนื่อย <laughs> กินของเปรี้ยวกัน พักเหนื่อยกินของเปรี้ยวกัน มาเด้อ <laughs> ฟินมาก ฟินมาก ฟินเวอร์ <laughs> ไม่มีอะไรบังเลย ถอนหญ้าออกจากสตรอเบอรี่ เหนื่อยๆไม่พักกินอันนี้ก่อนคุณเพื่อนได้ แค่อาทิตย์เดียวเองเพื่อนๆดู อยาก เจ้าของมัวแต่ไปเลาะ ไม่สบายมั่งหนาวมั่งอะไรมั่งไม่ได้ทำ โอ้โห หญ้าขึ้นเต็มสวนเลย อาทิตย์หน้าก็จะไปอีกแล้ว ไปงานไทย <laughs> มีงานไทย ที่ไลป์ซิก อืม ชุดนี้ซื้อได้อร่อย มันเปรี้ยวแล้วก็ มัน มันไม่แห้งอ่ะ มันฉ่ำ มันฉ่ำ กินเสร็จก็นอนเล่น น่าจะห้าโมงกว่าแล้ว จะหกโมงแล้ว อืม หกโมงแล้ว องุ่นเนี่ยต้องไปทำน้ำจิ้มใหม่ ไม่เข้าหรอกอันเนี้ย องุ่นไปทำน้ำจิ้มปลาร้าดีกว่า กระปุกกะปิ ใส่กะปิใส่ แจ่วบอง มันต้องกินกับช้อนนะนะ เอาช้อนมาคลุกคลุกคลุก มันต้องจิ้มทีละอันทีละอันมันไม่มันไม่ทันจ้ะ ได้ยินเสียงระฆังเป้งเป้งหกโมงละ ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องทำกับข้าวนะ มืดช้า ฟินฟินเพื่อนๆเลย ทุ่งหญ้า ใช่ลูก นี่ <laughs> ไปไปไปทำงานต่อ กินไปคุยไปโมไป ไม่รู้โมถึงไหนแล้ว หลังเอาช้อนมาด้วยดีกว่า อืม อากาศร้อนๆอย่างนี้นะเพื่อนๆ ต้อง รีบถ่ายคลิปไว้ไม่งั้น เห็นไหมหน่อไม้ฝรั่งแม้เผลอแป๊บเดียว ถ้าไม่เดินออกมาวันนี้นะ ถ้าพูดวันนี้ ถ้าพูดถึงวันนี้ฝนตกพรุ่งนี้ฝนตก หน่อไม้ฝรั่งยายแก่ทิ้งเลย <laughs> ดีนะวันนี้อากาศดี เลยเดินไปดู เอาแล้วในฝามันน่ะ เอา แล้วฝาตัวนี้อ่ะ <sighs> กินเสร็จแล้วกันนอน หกโมงแล้วเพื่อนๆ อันนั้นมากเลยเพื่อนๆ โอ้ยฟินมากเลย อากาศกำลัง โอ้โห โคตรดีเลยอ่ะเพื่อนๆ โอ้ ดีมากเลยอ่ะ ดูดิ ดูดิ โอ้ย ดูดิ ใครจะอยากทำงาน <laughs> ใครจะอยากทำงาน นอนดีกว่า <laughs> อืม ฟินเวอร์